วันนี้ผมมาปลุกบอสไครดาแต่ประเด็นคือผมนำไปปลุกในที่ที่แคบมากๆแล้วผมสู้ยากสุดและมันไม่ได้มาตัวเดียวมันมาถึง3ตัวบอสแต่ละตัววันนี้บอกเลยว่าโคตรยากแต่มาดูกันว่าผมจะเอาชนะมันได้ไหม
เอาละตัวต่อไปครูเอ้ยครูเหรอ
ใครจะเป่าใครเป่าคุยเป่าแคนบ้างพี่ตามมาดิมึงมาเป่าคุยมาเอาคุยมาคุยไปก่อน
มาผมพอได้อยู่เพลงไททานิก
นี่ เออเนี่ย สัตว์เด็กว่า
ไทม์เคยบอกพี่หรือเปล่านะใช่ไทม์ไหมไม่มั่นใจที่บอกว่าใครดูไททานิกแล้วมีอารมณ์อ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ใช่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 เคยเล่าให้ผมฟังเหมือนกัน
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ใครเอ่ยดูไททานิกแล้วมีอารมณ์ให้มึงดูยังไงเนี่ย
ที่เพื่อนเขาพูดถึงเรื่องไททานิกเพราะว่าที่ปลุกบอสในวันนี้มันเป็นขลุ่ยเป็นปี่เนี่ยแหละฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรซึ่งคนที่เรียกก็เป็นผมเองครับผมกำลังถือไปวาง
อ๋อมันบินอยู่
วาง
เอาเลยนะเอาเลยไหม
วางเร็ววางวางวางเวิงอะไรก็ได้อุ้ยไอ้ตกใจ
อุ๊ย
เปิดยี่ขวาได้ไหม อุ้ย มาแล
เฮ้ยวางผิด้
ว้าว
ว
bro
เรียกกูหายไปไหนวะ กูกำลังหิวตายขอกินไอ้เหี้ยหนอนกระจ้วนี้ก่อนเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกี่ที
เออเอาดิ ไอ้ดาวเว้ย
ทำไมเลือดมันเป็นอย่างนั้นแล้วบอกกูทีดิ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โหดูมันพ่นดิโอ้โห โอ้โหเฮียแม่งกรีดเฮียแม่งกรีดเฮ้ย กลัวต้องมีหน่วยทำลายเฮียนี่ได้ปะเฮ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูดเฮ้ย
กูหลบนี้ดีกว่า
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทย
โอ้โหมึงไม่มีเซนส์เลยมึงสร้างบล็อกมากันสิ
คือรู้อยู่แต่อยากรู้ว่าเต้ยจะแบบเจอจะบอกเพื่อนไหมไง
หลังจากที่เรารู้ mechanic บอสแล้วว่าเราต้องหลบหลังกำแพงแต่ผมก็ยังตายดีเพราะว่าผมแม่งโลกแต่ไม่เป็นไรผมไปเกิดมาใหม่
มันจะตายแล้วโอ้โหเหี้ยเพิ่งเกาะมาเหรอวะเฮ้ยล้ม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 อุ้ยใครแม่งยิง3,000วะ ใครแม่งยิง3,000วะโคตรแรงเลย
มาดิ เฮ้ยใครโดนพ่นนะใครโดนพ่นนะ กูนี่วาย
รอบนี้ผมเป็นงานแล้วผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แอมผมแน่หลังจากที่มันคำรามผมมาที่แอบเลยฮะบอกเลยว่าไม่มีครั้งที่3แน่นอน
แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
เข้ามาดิ
โอเค
เข้ามาดิ
เอายังไม่ล้มไอ้หลอดสีเหลืองไอ้หลอดสีเหลืองไงไอ้หลอดสีเหลืองปุ๊บใส่เลยเอาจับดาบไปสับเลยปะ
หลังจากที่มันล้มเนี่ยผมพุ่งเลยครับไม่รอช้า
ไปกูดาบสับ
เอาเร็ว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 เอา
กูเอาพวกตีกูเอาพวกตีกูเอาพวกตีไอ้เหี้ยเจอพวกขวานจอกกาแล็กไซอ่ะ
พี่ไม่มีอาวุธรองเลยเหรอ
มันควักไม่ทันจังหวะนั้นอ่ะ
เราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับพอมันคำรามเราก็ต้องแอบแล้วก็เข้าไปตีรอมันล้ม
โอ้โหเอ้ย
โอ้ยคือ
มันตายได้ยังไงวะ ยังอ่อนมันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้ว ล้ม เอาเตรียม ฟาด
จังหวะนี้เลยเป็นจังหวะที่เราจะปิดเกมครับผมลุมกันฟาดเลยเพราะมันกำลังล้มอยู่บอกเลยว่ามันตายแน่ช็อตนี้
อ่อนอ่อน
ไม่ได้เก่ง
เฮ้ยขึ้น achievement ด้วย
ชีวิตเว้ย
ตายไอออนไอออน
Song of Wood
เอาของเลยบอสมาก่อนเลย
ใครเขารูดของมาไวที่ไหน
ได้รับวิญญาณ
ผมได้ของอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยเป็นเกราะหน้าแข้งแหวนดรูอิกด้าแต่ละอย่างเนี่ยเลเวล16 17คือของแรเยอะมากมีกระเป๋าเก็บผักด้วยตอนนี้เนี่ยปืนกำลังร้อนเลยเพื่อนถามว่าไปกันต่อไหมผมบอกไปต่อเลยแล้วแม่งก็ครับที่เป่าขลุ่ยมาต่อตอนนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้ฮะออแกงรมแห่งน้ำแข็งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไปเอาว่ะสแกนว่ะใครดายักษ์น้ำแข็งเห็นแล้วเอาเตียงไปไหมอ่ะอันนี้ดูเหมือนมันจะไกลอ่ะอันนี้ดูต้องเอาเตียงไปนะใครไม่เอาเตียงไป
กดหนึ่งมาเดี๋ยวกูส่งให้
นี่พี่ตามมาพี่ตามมา
แป๊บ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 
ไอ้ได้จังแข็งอยู่ใกล้
แป๊บแป๊บแป๊บยังไม่ได้ไปเลย
ปักดิ
พี่ตาม
กูทำเตียงอยู่เฮ้ยกำลัง
ยักษ์ไป
ไปแล้ว
ไปกำลังไป
เลย
จากน้ำแข็งไปแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไปแล้ว
ยักษ์ไปแล้ว
ยักษ์ไปแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วทัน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 ว่ามาแล้วเรียกกันไหม
ไปแล้วอย่างนี้ไปแล้ว เรียกเลยอ่ะปักเลยอ่ะปักมันก็ได้ ทันไหม
ยักษ์จะไปแล้ว
ปักดิ
วางเตียงกันยังไง
ไปแล้วไปวิ่งหาพี่ทามเลยสัตว์
เอาชิปหายแล้ว
ไหนอะงงอะ
งูไปหาพี่ทามไม่ได้ตรงครับ
เอาไปอยู่ข้างบน
โอชิปหายแล้ว
เฮ้ยทางตันทางตันไอ้
ชิปหายแล้ว
ชิบหายแล้วยังไม่ได้วางเตียงไอ้
โอ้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 
คำถามกูวางเตียงตรงนี้กูจะรอดไหม
มึงจะวางเตียงเหรอวะมึงวับมาถึงก็วับได้เลยนะ
โอ้ของจริงอะ
วับก็เจอแล้ว
เอ้าไอ้เดินออกไป
เฮ้ย ลบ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 น่าจะพลังเหมือนกัน
อืม ตายซ้ำซ้อนแน่นอนโอ้โห
นั่นไงเห็นไหมล่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมันต้องโอ้โหกูยิงพวกกูตายเลย
หนักจริงแล้วอันเนี้ย
พื้นที่การต่อสู้เป็นศูนย์
ตัวนี้หนักจริงละ
ปัญหาเรามาแล้วตอนนี้ position การต่อสู้เราไม่ค่อยดีเลยคือเรา warp มาปุ๊บเราเจอบอสก็จริงฮะแต่บอสแม่งโจมตีเราตรง warp นั่นเลย
ใครแม่งเรียกบอลตรงนี้ไว้อย่างหนัก
Apologize
พี่ทามวางตรงนั้นทำไมวะพี่
เติ้ลวีวิงแล้ว
อ้าว มึงบอกให้มึงปักเลยนี่
ตัวใครตัว
นิ่งก่อนถ้าเกิดเรา
มันมีทริคปะทางระเบิด
โอ้โห
ตัวนี้หนักจริง
โอ้โหไอ้กูไปโดนนี่ก็แมงป่องในนั่นตาย
ไอเต้ยมึงตายแล้วมึงยังไม่ทันทำอะไรเลย
ก็ว่าไปกูตายเลยแต่บ้าไปแล้ว
ไอ้เต้ยตั้งใจเล่นหน่อยเว้ย
ที่ใครก็ปักตรงวาร์ปแล้วกูถามจริงเถอะ
Apologize
ชิบหายแล้วไอ้
ก็มึงบอกให้รีบปักรีบปัก
มันจะระเบิดมันจะแตกมันจะปล่อยน้ำ
กูรอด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 
เป็นได้ทำไม
พื้นที่เราเริ่มเล่นง่ายแล้วตอนนี้เราเคลียร์ทางแล้ว
ถ้าสู้ตัวนี้ถ้ามีโยโย่ร้องเพลงให้บาโซเบโซคงจะดีนะ
ลบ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  เฮ้ยมันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วเอาล้มเอา
อ๋
ลงล้มล้ม
เฮ้ย
อ
โอ้โห
เอาดิ
กูโดนมังกรทับ
เอา
อืม
แล้วกูไม่ได้โดนทับคนเดียวด้วยกูเห็นมีคนมากับกูด้วยเป็นเหมือนหนุ่มดูไบ
พี่ตายด้วย
ไม่แต่ใครเขาเสกบอสกันตรงวาร์ปวะ
โอ้โห
พี่ทาม พี่ทามเสก
Apologize
ไอเต้ยบอกให้ปักไอเต้ยบอกให้ปัก
ผมเห็นครับพี่ทามเสก
ไอเต้ยบอกให้ปักเลยปักเลยปักเลยผมก็ปักเลย
เขาให้ปักตรงกลางนู่น
ถึงมันจะดูยากแต่ผมคิดว่ามันยังไม่ยากเกินใจครับบอกแล้วว่าผมเติมกันรัวๆผมโดนไฟผมจุกอย่างตึง
จะล้มแล้ว
ล้ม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 จริงล้มจริง
เอาฟาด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 
อืม
ฟาดไม่ถึงไอ้
อืม
เฮ้ย
อืม อุ้ย
มันคำรามอีกแล้วแต่ผมหาทางหนีไม่ได้เลยรีบก่อบล็อกเลยทันที
อะไรอ่ะ
เอือ
นี่เขาเรียกว่า professional ยิงต่อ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 แต่ต้องเอาให้สีเหลืองมันหมดก่อนมันถึงจะล้มนะครับ
ความยากของบอสตัวนี้คือแม่งกรีดโคตรบ่อยแล้วมันก็ดำดินบ่อยมากกับพื้นที่เราน้อยอีก
บวก อย่ากรีดอย่ากรีดอย่าหลอนอย่าหลอน
โอ้ยก็ยิงฟรีดิ
อย่าละ อย่าละ
อื้อหือ
โอ้
นี้
พี่โกงพี่เลยพี่ไม่ต้อง
รอบนี้ไม่ตายว่ะ
ผมอุตส่าห์ตั้งบล็อกไว้ให้
รอบนี้ไม่ตายว่ะ
เพราะผมใช้เวลาต่อสู้กันนานมากๆครับเพราะไอ้บอสตัวนี้เนี่ยมันมี2หัวจนตอนนี้เลือดมันเหลือ 10% แล้วถ้ามันล้มอีกทีนึงมันโดนผมซ้ำแน่เป้าหมายตอนนี้เราต้องรีบ spam damage ให้หลอดสีเหลืองมันหมดพอหลอดสีเหลืองหมดปุ๊บมันจะล้มทันที
รออย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
รอบหน้าเราล้มแน่นอนล้มหน้าล้มแน่นอนล้มละ ลุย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 
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ลุยลุยลุย
ฟาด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 
ตาย
เย้
โง่
ไปได้เก่ง
โง่โง่
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาที่เรียกพอยมา ตึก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 
ใครเขารูปของวะไอ้เหี้ยรูปของไวเกินพี่
ไอ้เหี้ยคือกูยังไม่ ได้อ่านเลยตัดหมดแล้วไอ้เหี้ยของ
ไอ้เหี้ยโคตรไวอ่ะโอ้เต้ยไม่ได้เหี้ยเลย
มาดูว่าจะมีบวกเหี้ยอะไรบ้างไอ้สัตว์ไปหมดแล้ว
ใครรู้ไว้สัตว์
จากบทเรียนบอสตัวเมื่อกี้เนี่ยบอสตัวต่อไปที่เราจะไปฆ่ากันเนี่ยผมก็เลยเคลียร์พื้นที่ให้หมดก่อนเลยก่อนที่เราจะเริ่มการต่อสู้บอสตัวนี้จะเป็นบอสแถวโซนทะเลทรายครับต้องเป่าเหมือนกัน
ครับ เป่าแคเลยป่ะปูพงศิษฐ์คัมภีร์
เอาเลยพี่เอาเลยพร้อม
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
แต่กวนยีซานในการยิบแต่มันอยู่ไกลอยู่นะตอนเนี้ย ปักเลยก็ได้
ปักนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียงมันร้อนอยู่นะ
มันเดินมาไหม
เบรกไอ้เหี้ยใครเบรกจักรยานไว้สัตว์
เฮียไม่ได้ยินเหรอวะ
ส่งไปไม่ถึงเหรอวะไอ้เหี้ยมึงรีบมาดิ เออ เออ
โอ้กู
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เป็นอะไรเนี่ยไอ้ตัดเสียงพี่ดามนิ้วไม่ทัน
จะหัว
มึงโง่ดีมึงไม่ได้เรียกใครได้มึงเรียกนิติขึ้นมาห้องกูด้วย
<laughs> ไม่มึงดูดิไม่มันเป่าคุยไงก็ต้องไอ้เหี้ยเพลงนี้เปล่าวะ
กูขออีกรอบ
พอพี่
จะอ้วก
กูรอมิวแล้วมึงอีกมึงขึ้นโอ้ได้คำเดียวเท่านั้นแหละกูมิวมึงแน่ เฮ้ยมันหันหัวกลับมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเอาวะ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 ไอ้กูจะแตกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคุยไอ้กูขออนุญาตออกจากคุยก่อนไอ้เหี้ยมา
ยังไงเรา มา เหี้ยมึงเลื้อยช้าจังวะไอ้สัตว์หนอนทะเลทราย
บอกมันได้ยินนะถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวกูเป่าคุยอีกรอบนึง จงมาจงมาจงมา
หยิบขึ้นมาปักใหม่ดีกว่าแม่งกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มึงเป่ามานานแล้ว
ปักดิ เฮ้ย
นี่ไง
ต้องเปลี่ยนคนเป่าไอ้สัส
สัตว์เอ้ยน้ำลายมึงเต็มเลยเมื่อกี้
<laughs> มาแล้วไอ้สัต้ว์
มาแล วไฮด้ายักษ์เพลิง
ไอ้เหี้ยตระกูลไทด้าเราเสียเหรอวะ
อุ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะ
มันมีน้ำมาด้วย
ทำไมมันมาหลายตัวจังวะ
เหมือนว่า mechanic บอสตัวนี้เนี่ยแม่งจะแยกร่างได้ด้วยครับแม่งมีถึง3ตัวและแม่งพ่นไฟได้ทุกตัวเลยผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวแต่ว่าสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยมันง่ายต่อการสู้มากๆเพราะพื้นที่เราเคลียร์ไว้แล้วมันก็เลยทำให้เราจูค่อนข้างที่จะง่ายฮะซึ่ง mechanic เนี่ยมันก็คล้ายๆกับตัวก่อนเลย
ไปได้ยักษ์เพลิงมันมีลาวาด้วยวะ ต้องใส่ต้องกินยากันน้ำมาถ้ายากันไฟถ้ามียากันไฟน่าจะเจ็บอยู่
มันนอนอยู่ทามยิง
ร่วงแล้วเนี่ยมันร่วงแล้วมันร่วงแล้วเนี่ยมันร่วงอยู่
ยิงก่อน
พี่ทามมันนุ่งอยู่พี่ทาม
โอ้โหกูโดนไฟลูกน้อง
ตัวบอลอดมาปาขวานใส่แล้วเหี้ย
จะล้มแล้ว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 
อยู่ไหนหาไม่เจอ
เตรียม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  ล้ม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 
ล้มแม่งโดนแม่งตีก่อน
สับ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 
ผมสู้กันแบบชิวๆเลยครับไม่คิดว่าตัวนี้มันจะยากอะไรขนาดนั้น
ชิวชิวชิวจะล้ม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 ล้มแล้วเอ้า
ล้ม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 
กูสับกูสับกูสับ กูสับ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  มองกูตึงแล้วกูตึงแล้วกูตึงแล้วกูดึงแล้วกูดึง
ไม่ง่าย
skill play ต้องมา skill play ต้องมี
เนี่ยไฮด้าตรงเนี้ยสู้ง่ายนะกูว่า
สู้ง่ายกว่าน้ำ
พื้นที่มันกว้างไงมันไม่เดินชนน้ำ ใครโดนอะไรวะ
โดนปืนพี่ไง
ระวังระเบิดผมหน่อยครับผมระเบิดผมมาแรงครับ
กูใช่ไหมต้องระวัง
มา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  มันอยู่ไหนวะเฮียตัวพ่อมันอะเจอกูเจอกูเจอกูเจอ
พี่เต็มที่เต็มที่เลยสัก4,000
กูฟาดดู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 ฟาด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 
4,000แบบเป็นโอกาส
ล้ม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 เอ้าตบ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 ตาย
ตีโคตรแรง
เฮียเหมือนเก่งไงเวน
กูตีมึงฟันแรงมากอ่ะ
ตีโคตรแรง
รอดูว่าใครจะรู้ของ
ไอ้วุฒเอ้ย
เฮียเอ้ยรู้ไปได้เฮียเลยเล่นเกมมาตัวนึง
ด้วยความไวของปีศาจทำให้ผมรูดของมาได้เยอะมากๆครับแต่ปรากฏว่าของที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นของตีใกล้ทั้งหมดเลยผมก็เลยไม่ได้ใช้เลยเก็บเข้ากล่องไปเราไปล่าบอสตัวต่อไปกันเลยดีกว่า
โอ้ยนี่มันขึ้นแล้วเครื่องหมายอะไรเอ่ยเต้ย
มีแล้วนี่อะไรเอ่ยวะ
เอออะไรเอ่ย
เอาไง
ถ้าอะไรเอ่ยก่อน
ไปดิ ตรงไหนวะ
บอสตัวไปที่เราจะไปล่าเนี่ยผมหาไม่เจอเลยครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของ map แต่ผมเจออีกทีหนึ่งคืออยู่ไกลจาก map มากเลยครับมันคือตัวนี้นั่นหมายความว่าถ้าเราตายทีนึงเราจะเติมไกลมากๆครับแต่เรายังไม่รู้ว่ามันโหดขนาดไหนต้องไปเช็คก่อน
โอ้โห
เฮ้ยนี่กูเหมือนต้องตีว่ะเหมือนต้องตีมันว่ะ
เฮ้ยมันแข็งกันอะ โว้
เฮ้ย
ไม่เท่าไหร่เฮ้ย
โบ
อะไรอะ
โลบดีแต่เราก็พบตะกาบอกตะไล ไอ้สัตว์คุยเสียงดังเหรอมึงอะเสียงดังเหรอมึงอะ
คุยนานเหรอไม่เก่งอุ้ยไม่ดีละ
ไม่ดีแล้วดวงตานี่มาไอ้นี่มันเวิลด์เฮ้ยไอ้นี่มันนี่ปะเนี่ยเวิลด์ไอดีปะเนี่ย
ไอ้ลาตัวนั้นไม่เป็นไรหรอวะไอ้อูดอะ แม่มึงใส่เกาะอะไรวะ
โอ้โห
เหี้ยแล้วแม่งไกลจัด
พี่โยนทีเดียวตาย
อย่างที่ผมบอกไปก่อนต้นครับคือบอสตัวนี้มันอยู่ไกลจุด warp มากครับทำให้เราเติมลำบากถ้าเราตายทีนึงพวกผมก็เลยทำประตู warp ครับซึ่งประตู warp เนี่ยมันก็ต้องรอสักพักนึงเลยกว่ามันจะ warp ได้แล้วก็ต้องทำทางให้มันด้วยครับเผื่อมันมีพวก monster มาทุบพังหลังจากนั้นก็เริ่มกลับมาสู้บอสต่อ
อันนี้ไม่ได้ด้วยพี่กงอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายไหมน่ะ โอ้ยยิงมันไม่โดนด้วยคืออะไรวะโอ้ย สายฟ้าไม่น่ากลัวจัดยิงไม่โดนนะพี่
มันต้องยิงลูกบอลก่อน
กูยิงไม่ได้อีกไอ้เฮ้ยเอ้ยเพื่อน
ปัญหาที่เราเจอตอนนี้คือรอบตัวมันเนี่ยแม่งมี damage เกือบหมดเลยมันมีลูกกระจิกกระจ้อยเป็น damage แถมยังมีดาวกระจายสามเหลี่ยมที่มันคอยวนเวียนและ damage แม่งโคตรแรงโดนทีเดียวตายเลยครับต้องหลบดีๆเลยมันโหดมากๆมันโหดจนคิดว่ามันน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายหรือเปล่าซึ่งผมไม่แน่ใจเลย
อันนี้คือบอสหลักเปล่าวะหรือว่าบอสเสริม
เหมือนจะบอสใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยสามเหลี่ยมใครบอกว่ามันโคตรแรงวะมันไม่ได้โคตรแรงเลยนะมันตายเลย
ไม่ใช่
ตอนนี้เนี่ยแกนวัดเรายังไม่ทำงานผมก็เลยต้องเดินทางไปครับซึ่งแม่งไกลมากๆผมก็เลยต้องยิงปืนไปเรื่อยๆเพื่อทำให้ทางเราเดินง่ายๆหน่อย มันไกลจนคิดว่ายิงไปยังไงก็ไม่โดนเพื่อนนะครับจนกระทั่งผมยิงดอกเนี้ย
เร็วขึ้นอีก
อุ้ย
โอเค
ไอ้พี่ถาม
พี่ดาม
อีก
อะไรวะ
โอ้โหอะไรวะ ไม่รู้เลยเฮีย damage มาจากไหนบอสแม่งนั่งอยู่เฉย
เชื่อแล้วเชื่อแล้วทำไงดีไอสามเหลี่ยม โอ้ยสามเหลี่ยมมันกระแทกอันนี้นี่ว่าเราตั้งอันนี้ได้เราตั้งกำแพงได้ โอ้ย
อันนี้คือบอสจบในเรื่องพี่ดามแต่ว่ามันยังมีบอสได้สู้อีกเขาว่างั้นนะ
โอเคจบซีซั่น
นี่ถือปิดได้เลยไหมบอสตัวนี้
ได้เลยปิดได้เลยเป็นภาคต่ออ่ะเหมือน Netflix อ่ะ
อันนี้ซีซั่นต่อไปนี่เป็นเกมอะไรพี่ดาม
ซีซั่นต่อไปก็คือขุดเหมือง
เทเลเรีย
เกมต่อไปก็คือเกมขุดเหมือง
กูรอแล้ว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 มา
มันจะนอนแล้วมันจะนอนแล้ว
เอานอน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 เอา
นอนกูตี ตีกูตีกูตีกูตี
ปึ๊บหลบหลบ เป้ง
นอนนอนนอน
เป้ง
อยู่โซนอย่างเดียวเขาไม่ค่อยซื้อกันไง
นอนนอน
มานอนมานอนมานอนตีเลยตีเลยกูระเบิดเป้งกูระเบิดไม่โดนเพื่อนเป้งกูระเบิดไม่โดนเพื่อน
เพราะมัน เฮียกูสี่ฟันเย็ดแม่โคตรแรงอ่ะเพื่อน
ฟันเร็วด้วยดูดิ
ว่าแม่งต้องปรับอาชีพใหม่แล้วไว้ที่อาชีพระเบิดที่แม่งเอาไว้ขุดดินโดยเฉพาะไม่เหมาะกับสู้ภูอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ใช่
บอส
เฟดก็โดนกูดิ
จำได้มีเป็ด
ไม่น่า
เฟดนี่มึงก็โดนกูดิ
สว่าง
กูไม่กล้าตีเลยตอนเนี้ยกูให้เพื่อนจัดการดีกว่า กูขอปิดฉากหน่อยละกัน
จี
มาดีมาดี แตก
ฉากใครวะ
เฮ้ยแหลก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 
เฮ้ยครับ
พี่ปิดฉากใครวะพี่ถาม
เฮ้ยเฮียอยู่กล้ามแม่งก็ใหญ่ขึ้นว่ะพี่
เฮียมีเฟสหนึ่งเหรอโอ้โห
เจ้าจะต้องหายไปเพราะความแข็งแกร่งของเจ้าอะไรวะ
บอกมันอย่าหลอนอย่าหลอนนี่อย่าเบียว
หลอนไอ้เหี้ยบทพูดอย่างหลอน อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะต้องทำยังไงถึงจะรอดอะอันเนี้ยบอกกูทีต้องทำยังไง
เดี๋ยว อะไรอ่ะ โอ้โหกูตายชัวร์ป้าบ
ต้องอยู่ตรงกลางเหรอ
กูไปเมาส์ละ โอ้โหไอ้เหี้ยมีจอมโจรรูแปงมาอีกตัดเอ้ย
สัตว์เอ้ยประตูที่นี่ไม่พร้อมใช้งานสักทีหนึ่งช่างมันตอกประตูช้าจัดกูยิง กูยิง กูยิง อ้าว
เฮ้ยวับได้แล้ววะไอ้คุณดิ
เราสู้กันมามากๆแล้วบอสตัวนี้บอกเลยว่าท่าไม่เยอะสุดๆสู้กันจนแกนประตูวาร์ปทำงานแล้ว
อ๋อนี่คือจุดยืนใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหกูนึกว่ากูเล่นออดิชั่นอยู่ กูนึกว่ากูเล่นออดิชั่นอยู่อย่างช่ำอ่ะ เฮ้ย เอ้ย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 
ประตูใช้ได้แล้ว
เอาประตูใช้ได้แล้วเฮียหลังนะครับมึงโดนกูแน่แค่นั้นแหละ
หลังนะคำไหมไม่รู้
คืออะไรอะ หลักไหนครับคือใคร
ก็แม่งไงเฮียหลังนะไอเฮียปีศาจนะแล้วกูวาร์ปมาแล้วไอเฮียหลังโดนกูเอ้ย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 พอวาร์ปมาถึงดำเลยเฮีย
เริ่มเพิ่มเอฟเฟกต์มาเรื่อยๆว่ะ
black hole
เอ้ยบอลล้มบอลล้ม
ยิงมันยิงมัน
บอสล้มระวังระเบิดระวังระเบิดจากข้างบนกูบอกว่าระวังระเบิดจากข้างบน
บ้ามาก
เหี้ยแต่ระเบิดแม่งเอาไปขุดอย่างเดียวอะกูว่า
โอ้โหเฮียมันถึกจังวะไอ้เฮียเอ้ย นี่ช่ำจัดเฮ้ยใครอ่ะต้องวางวงต้องวางวงนะ
วางวงคือ
เฮ้ยต้องวางกล่องต้องวางกล่อง
พี่ทามโชว์ดิ step ที่พี่เรียนรู้มาเร็ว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 
โอ้โห เฮียหลบแล้วแต่หลบไม่พอไม่พ้นกูเปลี่ยนสายเป็นสายตีไกลดีกว่าวะกูอะไรที่รู้สึกว่าระเบิดมันปัญญาอ่อนเกินมา
เอาธนูเทพไงหาธนูเทพ
ผมว่าได้เวลาเปลี่ยนเซตแล้วฮะไอเซตระเบิดเนี่ยมันทำให้เราโดน damage แล้วก็เพื่อนโดนด้วยสู้ยากมากๆผมเลยเป็นเซตโจ
มากูใส่อะไรตัวนี้กูกลายเป็นสายแล้วไม่ได้ remix and match แล้วตอนเนี้ย กูขวานมาทุบแล้ว
อ้าวแต่ตีใกล้แล้วเหรอ ไอ้สัตว์แล้วอัพ passive ตีไกลมาซะเต็มเลย
เตรียมตัวลบ3 2 1โอเคตาย
ไอ้เหี้ยแล้วเป็นคนนับมาด้วย ไอ้เหี้ยนับแล้วก็ตายคนเดียว เดี๋ยวให้ผมไม่ให้คนร้องมาโซเบโซนะ
มาโซมาโซเบมีเซมามาปาโฮเซโม มาดิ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  มาที่หลังแต่กูหวังที่หนึ่งอ่ะมาดิมาดิ
เหี้ยคำคมสอนใคร
ผมมาเรื่อยๆเลยวะ
ปากูปากูปาดาวกระจายรัวๆดีกว่าระเบิดเยอะไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ต้องระแวงแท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 ง
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เตรียมตัว3 2 1พายุเกิดกูตาย
ผมรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยไม่ได้เอาเซตระเบิดมาคือแม่งตีไปเลยครับไม่ต้องกลัวเพื่อนตายผมไล่ทุบไอ้ลูกกลมๆไล่ทุบเม้มแบบสุดๆแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีแต่ว่าเติมไวครับไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเอา
ล้มใช่ไหมคนล้มคนล้มต้องซ้ำดิ คนล้มต้องซ้ำดิ
ตาวา เอ็นเกม
เฮ้ยพูดดิได้พูดดิ
พี่ทามมาที่จบแล้วพี่เอาหน่อย จบแล้วเนี่ย เป็นเพราะความสามัคคีเฮียพี่ทามมึงเงียบทำไมวะ รู้แล้วว่ามึงเงียบทำไม รู้นะ
รอเก็บ
รู้เลยอ่ะ
รู้ยังเงียบทำไม
นี่ให้ดูอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ผมอยู่ใน
เฮียพลังดวงดาว
ไหนพี่รู้ได้อะไรมาพี่โชว์ผมดิผมได้ชุดเกราะมาอีกอันหนึ่ง
เนี่ย figure model secret
ตอนนี้เราจบบอสกันไปหลายตัวมากๆครับผมก็เลยเอา figure มารวมครับแต่ไม่รู้ว่า figure แม่งไปอยู่ไหนหมดรวมๆเกมนี้เนี่ยใครจำได้บ้างว่าเราฆ่าบอสไปทั้งหมดกี่ตัวแล้วแต่ว่าภารกิจมันยังไม่จบนะ
ไปดูเขาบอกให้ไปดู cutscene ก่อนคุยกับไข่มาคุยกับไข่ก่อนพี่ทาม ทุกคนเห็น cutscene ไหม
คืออะไรอ่ะ
พี่ทามภาคพี่ทามภาค
ระบบทั้งหมด
อุ้ย
อุ้ย robot
เคยมีตัวตนอยู่แต่จากไปแล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณมาก เมื่อเราร่วมมือกัน ข้าจะส่งเจ้ากลับไปยังที่ที่เจ้าจากมา
ตึงมาก
กด spacebar ค้างเพื่อข้ามฉากส่งท้าย
กด spacebar ค้างเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป
แม่งกูถามมากด cutscene ให้ดู เฮ้ย
เชีย
กูข้ามฉาก cutscene แม่งเลย
ผู้อำนวยการเกม
อ้าว แล้วกูเด้งออกมาจากเกมเลยพี่คืออะไร
เวดิกผู้อำนวยการพัฒนาซาเวนทโร
รอพี่ทามกลับมาหน้าเกมพี่ทามกด spacebar กดอะไรดิ
ตัวนี้เพื่อมันจะมีการขอบคุณเราหรือเปล่าแบบขอบคุณเราอะขอบคุณผู้ร่วมผจญภัยอะไรเงี้ยมีไหม มันน่าจะเขียนไว้อยู่นะผู้จัดการฝ่ายขาย CEO COO
ไอ้เหี้ยไปนั่งอ่าน
ไม่มันกำลังดูอยู่ว่าจะมีชื่อเราหรือเปล่า
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
แม่ชื่อกูอยู่ไหนเนี่ยผู้ร่วมผจญภัย
พี่ทามกดลูกศรได้พี่กดลูกศรเลื่อนลงมาได้ปะ
เอาแล้วมึงไม่บอกว่ากดลูกกลิ้งได้ ทำเกมทำอะไรเนี่ย
โอ้เข้าเกมไม่ได้แล้วพี่
ทารกน้อยฝ่ายการผลิตโอ้แม่งบอกยันทารกอะ เด็กที่อยู่ในท้องอะ ขอบคุณที่เล่น
โอ้เข้าเกมไม่ได้แล้วพี่
โอเคไม่มีชื่อเราจบละ
ผมหลุด
ของหมดตัวเลยเนี่ยตายไม่รู้ใครเอาไปของไปหมดละ
ของเข้าตัวผมเนี่ยอ้าวยิ้ม3 2 1ยิ้ม เยี่ยมดีมากทุกคนเก่งมากโอเคแยกย้ายไปกินข้าวจบซีรีส์ Corekeeper
สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้อยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับและอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับหวังว่าเราจะมาเจอกันอีก